กราบสวัสดีครับ เจอกันกับคักขนาดอีกแล้ว กินเลยกินเลย
ต้มสิ
นี่ครับมากินข้าวปุ้น พี่ฟ้ากลับบ้านแล้วครับ คิดอยากข้าวปุ้นบ่ค่อยได้ปล่อยคลิปครับช่วงนี้ร้อน กับค่าเฮ็ดเวียกซั้นดอก ผู้ใดทันได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะครับ อันนี้สิมีอิหยังเกาะ อันหมูอัน ดูกหมูแหม เอาไปใส่เตาอบที่มันเป็นเตาอบหยังเกาะเขาเอิ้น
หม้อทอดไร้น้ำมัน
หม้อทอดไร้น้ำมันเสียบปลั๊ก แต่ว่าผมได้หมักใส่อันอิหยังเกาะพริกแกงหม่าล่าไว้นี่ มื้อนี้มาถ่ายอยู่ครัวมันอาจสิบ่ได้ชัดปานใด เพราะว่าบ่ได้เอาไฟ LED มาซั้นดอก
บ่ได้ไหม้เด้มันเป็นสีพริกแกงหม่าล่า
นี่ครับข้าวปุ้นเรากินข้าวปุ้น คิดอยากซั้นดอก โอ้ร้อนอีหลีอากาศอ้าว เหมือนบ่น้อข้าวปุ้นนี่เนาะคือหลายแท้วะ โหระพานี่ครับผักกับนี่ ตั้งไว้ล่างเอา มันเคียง
มันพักข้างล่างมันจะล่างยังไง
แจะโอ้ แม่ค้าหัดน้ำข้าวปุ้นไหมหัดน้ำไหม ทำไมคนกินเลยบ่ไปซื้อมาเอาจากตลาดได้ครับเนี่ย โอ้ กระโพดโพโพดมัดก็มัดแน่น น้ำยาป่าครับ มักที่สุดแล้วน้ำยาป่านี่ เทลงหมดเลย นี่ บ่กินบ่เนี่ย
บ่
โอ้ นี่ครับ
อันนี้แซ่บ หม่าล่า
คักคัก ผักใส่หลายๆกินข้าวปุ้นมันต้องมีผักหลายๆเด้คันเจ้าว่าแม่นบ่ คันผักน้อยนี่มันเป็นจั่งใดบุมันเป็นเขินๆไหม นี่ วางลงเลยล่ะ โอ้คักว่ะ
อืมได้
ข้าวปุ้นเป็นตลาดจั่งข้าวปุ้นซื้ออยู่ตลาดมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะต้องทำใจ เพราะว่าเขาเฮ็ดขายเพื่อส่วนรวม คันอยากมักแซ่บมักถูกใจน่ะให้เฮ็ดเองคันเจ้าว่าเดะ ซั้นดอกหวา ได้คือเก่าคันกินตอนหิวข้าวอะแซ่บหมดนั่นล่ะ เอาบ่ เนาะ ซี่โครง หมัก อิหยังมาเอิ้นยากอะฮึ
พริกแกงหม่าล่า
พริกแกงหมาล่าหมาล่าอิหยังนี่แหละหมาป่าอิหยังนี่แหละ
เขาใส่หม้อทอดไร้น้ำมันเขากำลังหิตได้หมอน มันต้องใส่น้ำมันเนี่ย
ก็ได้อยู่เด้อ ข้าวปุ้นนี่นะสุดยอดละ บ่ค่อยได้ปล่อยคลิปเลยช่วงนี้ยาก แต่ไปหากินก็ยังได้หน่อยนึง ปลามันย้านโควิดบ่
ปลากักตัว
บ่ แม่นปลากักโต
เอาอยู่ก็ งาน ยังร้องไห้
เสียงเด็กน้อยให้เสียงยูฟ้า เสียงลูกชายครับ
แล้วก็มองหาย
ลูกชายคักขนาดน่ะเพราะว่าผมได้เอาภาพนิ่งลงเนาะมีคนมาถามลูกชายบ่ อีกผู้หนึ่งเป็นฟีฟ่าฟีฟ่าเป็นน้องชายครับ ผู้น้อยๆน่ะเป็นลูกชายยูฟ้า มันไห้อยู่กับป้าอยู่ข้างใน อันนี้ก็พอได้อยู่เด้อครับ หาหม้องใส่กระดูกกันครับ
เอาตรง เพิ่มอีกนิดนึงตอนยานหน่อย นิดนึงแข็งกำลังพอดีเลย
แซ่บแซ่บ
ปลาท่องโก ไม่ใช่
เพราะว่าช่วงนี้ ผมต้องออกตลาด ถ้าออกตลาดก็คือผมต้องหาวัตถุดิบเพื่อมาแปรรูป ของผมมันเป็นโรงบด พลาสติก บดแล้วเราส่งสแครปงานต่อให้โรงหลอม ก็คือที่แรก ผมมาสิเฮ็ดหลอมผมก็เลยชะลอหลอมไปก่อน ก็เลยส่งแต่สแครป ต้องเก็บทุนไว้ส่วนหนึ่งเพื่อลงเครื่องหลอมอีก เพราะว่าผมเล่นของอ่อน ของอ่อนก็คือพลาสติกอ่อน พวก ใช้ในครัวเรือนกับ คล้ายๆคือจั่งคุถังกะละมังพวกนั้นเราเอามารีไซเคิลนั่นล่ะเขาเอิ้น เฮ้ย ไปมาเบิ่งกันน่ะ
อยากนอนเลย
ออกมาเล่นนำเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับกันสวัสดีครับกันเนาะ
สวัสดีครับก่อน
โอ้ยเนาะสาวถ้วยกับปุ่นซะเนาะเนาะผู้เบิ่งอยู่นี่ นี่สวัสดีครับกันเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกันสวัสดีครับกัน สวัสดีครับก่อนเดี๋ยวผมจะกินบ๊ายบายกันไปนอนบัดไปนอน
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย บ๊ายบายง่วงแล้วครับ
ไปนอน
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บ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 ตาหวานด้วยตาหวาน
ไป
ตาหวานแม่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 
ไปนอนพอแล้ว เดี๋ยวมื้อรู้จังเฮ็ดคลิปใหม่ไปน้องไปนอนไป
ทุกครับทุกครับก่อนทุกครับ
บ่กินมันเผ็ดน้องกินบ่ได้ดอก ไปพอแล้ว
อย่า
ไปนอนได้แล้วงมกินนี่ยังเบิดเวลากินล่ะ
มามา มามามา
อันอยู่ฝากมาเล่นน้ำมากำลังสินอนกล่อมมันนอนเหรอ คือผมบอกครับ เพราะว่าหมู่ผมต้องเฮ็ดสแครปส่งให้โรงหลอมต่อ คือฝากมันไห้เหรอ มันหยอนอยากนอน เพราะว่าบางทีผมต้องหาตลาดมาเพิ่มแล่นลงเบิ่งของเบิ่งหน้างานเช็กของ ลูกค้าสิเอาของมาให้เราต้องแล่นไปเบิ่งของก่อนว่าเราควรสิเอารึบ่เอานะครับ แล้วก็ทุกกระบวนการ วิธีผมต้องคุมทุกอย่างเลยครับ เริ่มตั้งแต่ต้นทางจนฮอดปลายทางกลับ เพราะว่าเราสิกันของถูกตีกลับ คันเราพลาดของสิถูกตีกลับหมดเลย เราต้องส่ง คือจั่งเราส่งไป20ตันจั่งซี้คันเขาตรวจสอบได้ว่าของเรามีเฮ็ดบ่เรียบร้อยหรือว่า เฮ็ดบ่ได้มาตรฐานตามที่เกณฑ์เขากำหนดอะ พ้อสอบหนึ่งเขาตีกลับหมดเลย นี่ล่ะเราก็ต้องเน้นคุณภาพตามปลายทางที่สั่งเราคือเก่านะครับ
กินเสือ
มันนอนไปเหรอ
อ้าวจ้า ก็เดือดออกมาแล้วค่ะ
ตั้งลังโฟมบ่ครับ บ่พร้อม นี่เรากิน หมูทอดหม้อทอดไร้น้ำมันบ่ เสียงกล่องแก๊ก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  กินบ่หลายดอกพอแล้วอิ่มแล้ว
แล้วขาใหญ่ๆเลย
หยาบเหรอ บ่สุกตัวน่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ เอาละ